ช่วงนี้มันร้อนมากเลยนะ
มีหน้ามืดมีแต่ไม่ร้อน
คือมันจะเวียนหัวแล้วก็บางครั้งก็มีอาการหน้ามืด
ถ้าดูแลตัวเองไม่ดีมันก็อันตรายอ่ะ
ไม่เคยรู้จักเลยครับ
รู้ไหมครับว่าฤดูร้อนไม่ใช่แค่ชื่อเพลงเท่านั้น แต่ฤดูกาลในประเทศไทยที่ประกอบไปด้วยฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก และฤดูร้อนสุดๆอ่ะไม่ใช่ แต่ที่จริงแล้วฤดูกาลในประเทศไทยประกอบไปด้วย ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว เพื่อนๆสังเกตกันไหมครับว่าฤดูร้อนมักจะอยู่กับเราเป็นเวลานาน โดยในปีนี้มีการคาดการณ์ว่าฤดูร้อนจะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงถึง 44.5 องศา แน่นอนครับเมื่ออากาศร้อนแบบนี้มักจะมีโรคตามมาด้วยก็คือโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรกถ้ายังจำกันได้โรคนี้เคยพรากชีวิตคนหลายคนไม่ว่าจะเป็นเอชนสวัสดิ์อัศวเหมที่มีอาการฮีทสโตรกขณะซ้อมแข่งขันรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์หรือมารุตมากเจริญหนึ่งในสมาชิกวงโปงลางสะออนก็เสียชีวิตจากอาการนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้คนที่ผ่านประสบการณ์เฉียดตายยังมีในกลุ่มโรคนี้ อาทิเช่น เหียนที่นินนักวิ่งสาวจากเวียดนาม หรืออย่างพิเศษนักวิ่งมาราธอนจากกัมพูชา ในมหกรรมกีฬาซีเกม 2023 ที่ผ่านมา ถ้าถามว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ก็ต้องบอกแบบนี้ครับ ว่าเกิดจากสภาวะในร่างกายของเราร้อนจัดมีอุณหภูมิสูงขึ้น ที่มากกว่า 40 องศาเซลเซียส จนส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆ ในร่างกาย และที่สำคัญเป็นอันตรายถึงตายได้เลย โดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆ มักจะมีความเสี่ยงมากกว่ากลุ่มอื่นๆ ส่วนอาการของฮีทสโตรกคือจะมีอาการตัวร้อน วิงเวียนศีรษะ ปวดมึนศีรษะ คลื่นไส้หรืออาเจียน หรือสภาวะขาดน้ำเหงื่อออกมาก หัวใจเต้นแรง หรืออาจจะเป็นลม อาจมีอาการทางระบบประสาท เช่น ชัก พูดจาสับสน อาการเหล่านี้ถือเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการป้องกันฮีทสโตรกที่เราสามารถทำได้คือ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีแดดจัดนานเกินไป ดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆ หากสูญเสียเหงื่อมากควรดื่มเครื่องดื่มประเภทเกลือแร่ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีอากาศร้อนอับและถ่ายเทได้ไม่ดี สวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดี ห้ามทิ้งใครไว้ในรถที่จอดอยู่กลางแดด โดยเฉพาะเด็กเล็ก รถที่จอดอยู่กลางแดด โดยไม่เปิดเครื่องปรับอากาศอาจมีอุณหภูมิสูงขึ้นได้เร็วภายใน 10-20 นาที แล้วถ้าเจอคนเป็นฮีทสโตรกเราต้องทำยังไง ง่ายๆเลยครับ คือรีบพาคนที่มีอาการเข้าไปในที่ร่ม หรือห้องที่มีอากาศเย็น จากนั้นให้ดื่มน้ำมากๆ แล้วให้นอนราบคลายเสื้อผ้าให้หลวม ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามตัว ซอกคอ รักแร้ หรือศีรษะ รวมถึงใช้พัดลมเป่าเพื่อระบายความร้อน แต่ถ้าในผู้ที่หมดสติให้จับนอนตะแคงเพื่อป้องกันไม่ให้โคนลิ้นอุดตันทางเดินหายใจ และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีสำหรับคนที่มีความเสี่ยง 6 กลุ่มด้วยกัน 1. คนที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง 2. คนที่มีโรคประจำตัวเช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดในสมอง หรือโรคความดันในเลือดสูง 3. เด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบ หรือผู้สูงอายุ 4. คนที่มีภาวะอ้วน 5. คนที่พักผ่อนไม่เพียงพอ และสุดท้าย 6 คนที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆ
เช้าเช้ากินน้ำเย็นๆไปกินเหล้า
ถ้าใครที่มีกิจกรรมกลางแจ้ง หรือต้องออกแดดจัด หมั่นสังเกตอาการตัวเองและคนรอบข้าง เพราะเรื่องของร่างกายไม่ไหวอย่าฝืน